สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ ก้าวไกล นับวันห่างไกล โหนพินโยพงษ์เจริญ ทำนายทายทักไว้ว่า เลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม หกหก คนที่จะได้เป็นนายก ไม่ปอก็พอ ปอก็เป็นทั้งปอประยุทธ์และปอป้อม ส่วนพอก็เป็นทั้งพอพิธาและพอแพทองธาร ถ้าเป็นหวย เจ้ามือบอกไม่ว่าออกหน้าไหนกูจ่ายลูกเดียว ผมจะอ่านอักษรในกระถางน้ำมนต์อาจารย์เปลวมั้ง ว่านายกคนต่อไป ไม่อก็ปอ อเป็นได้ทั้งอุ้งอิงทั้งอนุทิน ส่วนปอก็ได้ทั้งป้อมทั้งประยุทธ์ สำหรับปอประยุทธ์นั้นรีเซิร์ฟไว้เมื่อถึงตอนสิ้นสุดทางเลื่อน ส่วนพอพิธาดอกเทียนไม่ขึ้นตัวอักษรในกระถางเลย มีแต่อกับปอเน่งๆ แต่ถ้าออกแพทองธารถือว่าถูกโต๊ด เพราะออุ้งอิงกับพอแพทองธารอนุโลมแซ่เดียวกัน เจ้ามือจ่ายครึ่ง แต่ถ้าอยากรวยหวยนายกงวดที่จะออกเดือนสิงหา ให้แทงออ่างเป็นตัวเต็ง ปอปลาเป็นตัวกัน แทงติดปลายนวมไว้บ้างพอหอมปากหอมคอ ผมบอกแล้ว สิ่งที่เป็นใช่ว่าสิ่งที่ใช่เสมอไป ใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ เพราะกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์นั้น ใช่ว่าหมูหมากาไก่ที่ไหนใครก็ได้ อยากมีอำนาจเข้าครองก็จะได้ตามอยากเสมอไป มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกเพื่อนเอ้ย แต่มันก็ไม่ยาก ขอเพียงสุจริตตั้งมโนน้อม สำนึกในความเป็นชาติ ไม่วิปลาสในคิดยอกย้อนซ่อนเล่เพื่อกระทำยำบ้านยำเมือง เพียงเท่านั้น พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมือง พระสยามเทวาธิราช ท้าวสักกะเทวราช ท้าวมหาพรหม ท้าวจตุโลกบาล ท้าวเวสสุวรรณ เจ้าพ่อหอกลอง เจ้าพ่อเจตคุป เจ้าพ่อพระการชัยศรี ท่านก็ยินดี พร้อมรับเครื่องบัตรพลีจากเหล่ากุมารากุมารีทั้งหลาย และอำนวยอวยชัยให้สวัสดี พระพุทธองค์ตรัสไว้เลยว่า ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ใจสำคัญที่สุด ทุกสิ่งสำเร็จล้มเหลวที่ใจ พิธาก้าวไกลก็ยังไม่สายนะ ถ้าอยากเป็นนายกอยากมีอำนาจบริหารประเทศบอกทุกคนในพรรครวมทั้งธนาธรปิยบุตรด้วย ให้เปลี่ยนวงจรใจที่คดเคี้ยว สู่ทางตรงเป็นอุชุจิตเสียแต่เดี๋ยวนี้เถอะ เคยดูหนังกำลังภายในไหม หลวงจีนเตือนสติฝ่ายอธรรมว่า โอมอมิตรพุทธข้างหน้าคือหุบเหวกลับใจคือฟากฝั่งนั่นนะ ยังทันนะยังพอมีเวลาให้ปรับทัศนคติตัวเอง ไม่เพราะจิตคดดอกหรือ ทั้งที่ส้มล้นเข่งสามร้อยสิบสามลูกฟ้าก็ห้ามไม่ได้ที่จะไม่ให้ก้าวไกลมีอำนาจคุมกลไกประเทศโดยพิธาเป็นนายก แต่ที่ว่าราบรื่นตอนนี้ทุกอย่างดูเหมือนลื่นตรงหน้าผา ชนิดหาสาเหตุเป็นสาระไม่ได้ไปทั้งหมด เพราะอะไรพอเข้าใจหรือยัง ผมอ่านข่าวคุณสิริกัญญารองหัวหน้าก้าวไกลว่าที่รัฐมนตรีคลังบอกวันเซ็น เอ็ม โอ ยู ยี่สิบสอง พฤษภา เธอไปดูฤกษ์มา นั่นแสดงว่า ลึกในใหม่ของเธอยังเชื่อคติไทย แม้จะขัดกับลัทธิสามนิ้ว ที่พยายามลบล้างศาสนาความเชื่อความกตัญญูจากสมองสาวก ทั้งรุ่นเด็กรุ่นหัวงอกก็ตาม คุณสิริกัญญานั้นเท่าที่สังเกต ดูเธอมีน้ำหนักทางอำนาจในพรรคเอาการ จงใช้สิ่งที่เชื่อนั้นเปิดโลกให้พรรคและตัวเองเถิด วันสองวันนี้ พิธาดูจะลูกชิ่งพิฆาตจากเพื่อไทยจนปวดเหตุ หลบฉากให้สิริกัญญามือกระบี่หยกออกมารับหน้าแทน เธอไม่เพียงสวยรวยกึ๋นโลกของเธอก็สวย เธอบอก ยังเชื่อยังมั่นใจหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงเพื่อไทยยังพร้อมเป็นบาทบริจาริกาให้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงก้าวไกลเป็นแกนนำรัฐบาล และมั่นใจเต็มร้อยว่า นอกจากตำแหน่งประมุขบริหารแล้ว ตำแหน่งประมุขรัฐสภาก็ต้องเป็นของก้าวไกลด้วย โดยเพื่อไทยพร้อมน้อมสนอง สิริกัญญาเธอโลกสวยจริงๆ เป็นสวยท่ามกลางระส่ำเสียงหึ่มห้ำของคนก้าวไกลกับคนเพื่อไทย ที่ขาดไม่ได้คือลูกคู่แต่ละฝ่ายและนักวิชาการสาย commentator หน้าจอ ใครเป็นหางพรรคไหนก็ละเลงกันไปแต่ละคนยังกลับเป็นพยาธิอยู่ในลำไส้ใหญ่ ก้าวไกลเพื่อไทยเพราะรู้ทุกอย่างรู้ยิ่งกว่าตัวเจ้าของพรรคเสียอีก แล้วรู้ไหมพออุ้งอิงตาหูเหลือกรีบบินไปหาพ่อณที่ซึ่งไม่มีใครรู้แบบฉุกเฉินฉุกละหุกวานซืนนั่นน่ะ คิดถึงพ่อหรือว่าพ่อมีเรื่องให้คิด แล้วคิดไหม ที่ทักษิณเอาข้อความนายดวงฤทธิ์ทวิตตอนหนึ่งว่า ต้องทนให้คนที่เรียกตัวเองว่าเพื่อน เอาตีนถีบหน้าอยู่ทุกวันจริงหรือครับ มารีทวิตพร้อมโพสต์สั้นๆว่า Sound Familiar ครับนั้นทักษิณต้องการสื่อถึงอะไร กึนระดับว่าที่รัฐมนตรีคลังพอจะจับเจตนาได้ไหม ผมจับไม่ได้แปลไม่ออกช่วยแปลให้ด้วย เห็นวันก่อนไทยต่อไทยโชว์ skill ภาษาฝรั่งสัมภาษณ์กันเองไฟแลบ จะเป็นรัฐมนตรีคลังก็เตรียมไว้ด้วยนะ ค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาทยังไม่ทันไรตอนนี้อุตสาหกรรมย้ายฐานการผลิตหนีค่าแรงไปอินโดเวียดนามกันแล้ว ปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทเริ่ม Advance เอ็ม โอ ยู กันแล้ว ของขวัญแรกเกิด สามพัน เด็กเล็ก หนึ่งพันสองร้อย ต่อเดือน สูงวัย สามพัน ต่อเดือน ทำศพถ้วนหน้า หนึ่งหมื่น บาทต่อศพ คนพิการ สามพัน ต่อเดือน มีแต่คนร้องอยากเกิดอยากแก่อยากพิการ และอยากให้มันตายไวๆเนี่ย สวัสดิการไทยก้าวหน้าที่ประกาศไว้ รัฐมนตรีคลังคนสวยไม่ออกมาย้ำให้อุ่นใจสักหน่อยหรือว่าทำแน่ได้แน่เหมือนที่บอก ตำแหน่งประธานรัฐสภาก้าวไกลเอาแน่เพื่อไทยไม่ว่าแน่ไม่ทิ้งก้าวไกลแน่แบบนั้นนะ เพราะคนท้องเด็กคนแก่คนพิการรวมถึงคนตายเขารออยู่ ก้าวไกลอย่าสู้ไปโกหกไปเชียวนะ สิริกัญญาอ้างเหตุประธานรัฐสภาต้องเป็นคนก้าวไกลเพราะต้องปฏิบัติภารกิจสามอย่าง ผลักดันกฎหมาย สี่สิบห้า ฉบับเพื่อทำตามนโยบายที่หาเสียง ผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญเปิดทางไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และผลักดันรัฐสภาที่โปร่งใสและผลักดันให้มีสภาเยาวชน ก็น่าเห็นใจนะ เพราะทั้งสามภารกิจล้วนเป็นภารกิจอมเม็ดสู่การแตกดอกออกลูกไปตามเป้าหมายหลัก เช่น แก้ยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง ซอยแผ่นดินแบ่งกันครองผ่านกรรมวิธีผู้ว่าเลือกตั้ง สลายกองทัพและอื่นๆ ก็เอาตามที่ชอบแล้วกัน บอกตรงๆถึงขณะนี้ไม่มีใครไว้ใจก้าวไกลเลยว่าเข้าสู่อำนาจแล้ว จะสัตย์ตาม เอ็ม โอ ยู ไม่พลิกแพลงสู่การตลบตะแลงตามสันดาน พอๆกับไม่มีคนเชื่อว่า ก้าวไกล จะได้เป็นรัฐบาล คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ